กราบสวัสดีครับผมเรียบร้อยสี่สิบ G นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูรถแบ็คโฮ ฮิเดซิ แซด เอ็กซ์ สองร้อยห้า G นะครับ กำลังขุดทางเชื่อมนะครับขุดทางออกทางเข้าทางออกนะครับผม ผมก็จะคอย ล้มกองดินนะครับเดี๋ยวจะมีลูกรังมาลงนะครับผม จะมีลูกรังมาลงแล้วก็คอยล้มทำทางเข้านะครับ ขับโดยอาจารย์เบียร์นะครับผมศิษย์มีครูนะครับ ระดับปรมาจารย์นะฮะ นี่นะครับระดับฝีมือเลยนะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับผม ขับรถแบบ เสียงไม่มีบุ้งจีดังเลยนะครับ รถไม่ใช่ว่ารถใหม่นะครับรถสภาพ ไม่ต่ำกว่า ประมาณรถประมาณสิบ สิบห้าปีได้นะรถคันนี้ เสียงบุ้งจีไม่มีเลยนะครับเงียบนะ ขนาดผมนั่งอยู่ในรถนี่ถ้าเสียงบุ้งจีดังยังไงก็ต้องได้ยินนะครับ เนี่ยบุ้งจีเงียบปิ๊บเลย ดูการขุดนะครับ ดูการขุดสมมุติมากนะครับผม ไม่มีกระโดกกระเดกเลยนะ เอขึ้นนิ่มๆนะครับผม วางนิ่มๆนะ โอ้ลงก็นิ่มๆนะครับผม มันจะมีเสียงยังอยู่หน่อยนึงครับเพราะว่าไปโดนก้อนปูนนะ เนี่ย โอ้ฝีมือจริงครับ โอ้แสดงว่าเจอก้อนปูนนะเนี่ย เจอก้อนปูนใหญ่นะครับ นี่นะครับโอ้ เล่นก้อนปูนใหญ่ซะแล้วนะ ดินนี่ตักออกไปใช้นะครับผม เราเก็บไว้ใช้นะ เพราะว่าต้องคัดแยกนะครับผมก้อนปูนก็ต้องคัดออกนะครับผม ก้อนปูนต้องคัดออก เอาเฉพาะดินดีๆไปครับเดี๋ยวไปทำงานชั้นฟาวครับ เอาไปไว้ทำงานชั้นฟาวชั้นดินเหมือนเดิมนะครับผม พูดเรื่อง รถแมคโครฮิตาชินี่สุดยอดแล้วครับผมเรื่องทนนะเรื่องแกร่งเรื่องอึดนะครับผม คือจริงๆนะครับแมคโครฮิตาชิเนี่ยไม่ธรรมดานะครับตั้งแต่หลังจากที่ผมเคย ได้สัมผัสมานี่รู้สึกว่าฮิตาชินี่เขาจะอึดทนนะ เรื่องขุดก็ไม่ลองไม่เป็นรองใครเหมือนกันเลยครับผมเรื่องขุด น่าเล่นนะครับ ผมว่าน่าเล่น ราคาก็ถือว่าไม่แรงเท่ากับค่ายอื่นนะครับ โอ้สุดยอดจริงนะ ดูดิกำลังกำลังขุดนะครับก็ ไม่ธรรมดานะครับ มีก้อนปูน นะว่างานก้อนปูนยังเอาก้อนปูนออกได้นะ เส้นนี้ก็รถค่อนข้างจะเยอะนะครับวิ่งสัญจรตลอดไปมาเลยนะครับ ไปแล้ว โน่นนะ อันนี้ก็รถน้ำเรานะครับ คอยสเปรย์น้ำไว้นะครับเลี้ยงน้ำแปลงตัดเจ็ดหินคุกไว้นะครับผม เพราะว่ายังไม่ได้เทสนะ หินคุกเรายังไม่ได้เทสนะครับ เราต้องเลี้ยงน้ำไว้เรื่อยๆนะครับ แต่รู้สึกว่าจะ ไม่ได้เลี้ยงแล้วละครับสงสัยสงสัยจะขับมาจอดเฉยๆแล้ว โอ้จากการหดนะฟันคมจิ๊บเลยนะครับ ฟันถือว่าคมนะ เป็นทางเข้านะครับทางเข้าที่ชาวบ้านนะครับ ขุดแล้วก็เปลี่ยนวัสดุนะขุดให้ได้ระดับชั้นฟาวนะครับ ขุดให้ได้ระดับชั้นฟาว แล้วก็ มีปูตัดเจดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเอาลูกรังมาใส่แทนนะครับ เอาลูกรังมาใส่แทนนะ มันมีอีกซอยหนึ่งนะครับที่ไม่สามารถเปิดได้นะครับเพราะรถชาวบ้านเขาสัญจรตลอดเวลานะ ยังจะวางแผนกันนะครับว่า ต้องขุดวันไหนนะครับต้องบอก เขาล่วงหน้าก่อนนะครับว่าจะขุดนะครับเขาจะได้ เอ่อเอารถมาไว้ข้างนอกกันถูกนะครับ ตอนนี้พวกเราไม่ได้บอกเขาล่วงหน้านะเขาก็เลยไม่ให้เปิดนะครับ เพราะว่าเขาต้องสัญจรเข้าออกเข้าออกนะครับ เดี๋ยวนัดวันเขาครับผมนัดวันขุดนะ เขาจะได้เอารถออกมาจอดไปข้างนอกกันนะไม่ต้องไอ้นี่นะครับ แล้วขุดขุดแป๊บเดียวนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่วัสดุเราวัสดุเราจะมาง่ายไหมแค่นั้นแหละปัญหามันนะ โอ้ไปไวมาไวครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวมาแล้ว คนขับสิบล้อก็ ขาแรงนะครับผมไปไวมาไวนะครับผมโอ้รถด่วนจริงๆครับ วิ่งงานได้ด่วนสุดยอดเลยนะครับ ดูแรงดูแรงดึงนะ แรงดึงสุดยอดจริงๆครับผม แรงดึงสุดยอด ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแท็บ หนึ่งร้อยสี่สิบ G ด้วยนะครับ จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะครับกับงานทำถนนนะครับ ว่าแต่ละ step แต่ละขั้นตอนนะครับทำกันยังไงนะครับผมทำกันลำบากยากไหมนะครับผมมันก็ไม่ยากครับ มันจะยากหน่อยตรงที่ติดเขตชุมชนชาวบ้านนะครับผมมันต้องคุยกับชาวบ้านเขานะบางคนก็ไม่ค่อยยอมนะครับ คนไหนพูดง่ายก็ง่ายไปครับคนไหนพูดยากก็ยากจริงๆครับผม มาแล้วนะครับสิบล้อมาแล้วนะ อ้าว แมคโคร โคเป็นไรเนาะแมคโคร ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแท็บ ร้อยสี่สิบ G ด้วยนะครับกราบสวัสดีครับ